ต่อไปนี้การใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรง เงินสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการ ประเภทผู้ป่วยนอกจะสะดวก ง่าย ไม่ต้องรอคิวอีกต่อไป เพียงเปิดกระเป๋าสุขภาพในแอปเป๋าตัง ก็สามารถใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงกับกรมบัญชีกลาง และชำระส่วนเกินได้ทันที ไม่ต้องรอคิวจ่ายเงินนาน เริ่มต้นจากดาวน์โหลดแอปเป๋าตัง ผ่าน App Store Play Store และ Huawei Gallery เมื่อมีแอปและลงทะเบียนสมัครใช้บริการเรียบร้อยแล้ว สามารถใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงได้ทันที เพียง 1. เข้าแอปเป๋าตัง และเลือกกระเป๋าสุขภาพ 2. เลือกชำระหรือเบิกค่ารักษา 3. เลือกโรงพยาบาลที่ต้องการใช้สิทธิ์ 4. เลือกรายการที่ต้องการใช้สิทธิ์ หรือกรณีที่ได้รับข้อความแจ้งเตือนการใช้สิทธิ์ สามารถกดที่ข้อความแจ้งเตือนเพื่อยืนยันการใช้สิทธิ์ได้ทันที 5. กดยืนยันการใช้สิทธิ์ หากต้องการดูรายละเอียดค่าใช้จ่าย สามารถกดดูใบแจ้งค่าบริการ 6. ใส่รหัสพิน 6 หลัก เพื่อยืนยันการใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาล เพียงเท่านี้ก็ใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลได้สำเร็จ และหากมีค่าใช้จ่ายส่วนเกินที่ต้องชำระเพิ่มเติม ระบบจะแสดงเมนูให้ชำระค่ารักษาพยาบาล กดชำระค่าบริการ และเลือกช่องทางการชำระเงิน สามารถเลือกได้ 2 ช่องทางดังนี้ ช่องทางที่ 1 กรุงไทย Next ระบบจะนำไปสู่หน้าแอป กรุงไทย Next 1. ตรวจสอบยอดที่ต้องชำระ และกดถัดไป 2. กดยืนยันการทำรายการ ช่องทางที่ 2 QR Payment 1. ระบบจะแสดง QR Code และกดบันทึกหรือแชร์ 2. สแกนจ่ายผ่านช่องทาง Mobile Banking เพียงเท่านี้ก็ใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาล และชำระเงินส่วนเกินได้สำเร็จ สามารถดูประวัติทำรายการย้อนหลัง หรือรายละเอียดการชำระเงินได้ที่ เมนู ประวัติทำรายการ และสามารถตรวจสอบประวัติการใช้สิทธิ์ย้อนหลังได้ ระบบจะแสดงประวัติการชำระเงิน ทั้งกรณีใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงเต็มจำนวน กรณีใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงและชำระส่วนเกินสำเร็จ และกรณีใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรง แต่ยังค้างชำระส่วนเกินอยู่ สามารถกดเมนูเอกสารทางการเงิน เพื่อดูรายละเอียดการชำระเงิน ต่อจากนี้การใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรง เงินสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการ ประเภทผู้ป่วยนอกของคุณ จะไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไป สะดวก ง่าย เพียงปลายนิ้ว ดาวน์โหลดแอปเป๋าตังไว้เลย กรุงไทย เคียงข้างไทย สู่ความยั่งยืน